เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ลูกทุกคน ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวา จรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ หลับตาค่อนลูก จะถึงให้ปิดสนิท พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เรา ใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเล่าเรียน หรือเรื่องอะไรที่มันนอกเหนือจากนี้ ให้ตัดใจให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างๆ แล้วก็มาสมมุติว่า ภายใน ร่างกายของเรานั้นน่ะ ปราศจากอวัยวะ สมมติว่าไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น สมมติให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เหมือนลูกโป่งที่เราอัดลมเข้าไป เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงเป็นที่โล่งๆว่างๆ กลวงภายใน คล้ายๆท่อแก้วท่อเพชร ใส ใส กัน ให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง กลวงภายใน แล้วก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี กะคะเนให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ทำตัวให้สบาย ทำใจให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น เมื่อเราปรับกายและใจแล้ว ตอนนี้ เราก็นึกน้อมใจเนี่ย น้อมกลับมารวมหยุดนิ่งนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือ โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสอง ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็ก เท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ โดยสมมติเอานิ้วชี้กับนิ้วกลางวางซ้อนกัน และนำไปทาบ ตรงจุดตัดของเส้นด้ายทั้งสอง สูงขึ้นมาสองนิ้วมือ ตรงนี้แหละ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ต้องรู้จักเอาไว้ เพราะว่า เป็นที่เกิด ที่ดับที่หลับที่ตื่น และก็เป็นทางไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านเริ่มต้นอยู่ที่ตรงนี้แหละ เริ่มต้นหยุดใจอยู่ตรงนี้ แล้วก็พอถูกส่วนเข้าใจก็โล่งโปร่งเบาสบาย ตกศูนย์ เห็นดวงปฐมมรรคเกิดขึ้นมา เป็นดวงใสๆ ท่ามกลางแสงสว่างภายใน ที่เจิดจ้า เหมือนอาทิตย์ดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน แต่เป็นแสงที่เนียนตาละมุนใจ และหลังจากนั้นท่านก็ หยุดใจเข้าไปเรื่อยๆก็จะเห็นกันไปเรื่อยๆเห็น ดวงธรรมในดวงธรรม เห็นกายในกาย ซ้อนๆกันอยู่ ตั้งแต่กายมนุษย์ละเอียด ซ้อนอยู่กายมนุษย์หยาบ กายทิพย์ซ้อนอยู่ในกลางกายมนุษย์ละเอียด กายรูปพรหมซ้อนอยู่ในกลางกายทิพย์ กายรูปพรหมก็ซ้อนอยู่ในกลางกายรูปพรหม กายธรรมโคตภูก็ซ้อนอยู่ในกลางกายอรูปพรหม กายธรรมพระโสดาบันหน้าตักห้าวาสูงห้าวา ซ้อนอยู่ในกลางกายธรรมโคตรภู ที่หน้าตักหย่อนก็ห้าวาหน่อยหนึ่ง กายธรรมพระสกทาคามีซ้อนอยู่ หน้าตักสิบวาสูงสิบวา ซ้อนอยู่ในกลางกายธรรมพระโสดาบัน หน้าตักห้าวาสูงห้าวา กายธรรมพระอนาคามีหน้าตักสิบห้าวาสูงสิบห้าวา ซ้อนอยู่ในกลางกายธรรมพระสกิทาคามี หน้าตักสิบวาสูงสิบวา กายธรรมพระอรหันต์หน้าตักยี่สิบวาสูงยี่สิบวา ซ้อนอยู่ในกลางกายธรรมพระอนาคามีหน้าตักสิบห้าวาสูงสิบห้าวา ทั้งหมดนี้นะทั้งหยาบละเอียด รวมเป็นสิบแปดกาย ซ้อนซ้อนกันอยู่ไปตามลำดับดังกล่าว เป็นผังสำเร็จ ของชีวิต กายเหล่านี้มีอยู่ในตัวมนุษย์ทุกทุกคนในโลก กายที่สำคัญ ก็คือกายธรรม ตั้งแต่กายธรรมโคตภูเรื่อยไปเลย กายธรรมพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีกายธรรมพระอรหันต์ กายเป้าหมายก็คือกายธรรมอรหันต์ มีอยู่ในตัวของเรานี่แหละทุกคนในโลก ซึ่งเราจะต้อง รู้จักเอาไว้ ศึกษาเอาไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ก็เริ่มหยุดตรงนี้ เราก็จะต้องเริ่มหยุดใจตรงนี้เหมือนกัน ตรงฐานที่เจ็ด เดินตามรอยเดียวกันไปเลย ดังนั้นจึงจำเป็นจะต้องรู้จักฐานที่เจ็ดนี้เอาไว้ แต่ในแง่ของการปฏิบัติจริงๆเราก็อย่าไปกังวลใจเกินไปว่า ใจเนี่ยเราวางเอาไว้ หรือรวมจุดหยุดนิ่งไว้ที่ฐานที่เจ็ด ตรงเป๊ะหรือเปล่า เอาว่าในแง่ปฏิบัติ เราก็ประมาณเอาว่าอยู่ในกลางท้องของเรา ประมาณนี้ จะได้ไม่กังวลใจ มัวไปควานหาฐานที่เจ็ดกัน ซึ่งจะทำให้ใจมันไม่สงบ เพราะฉะนั้นเราก็วางใจไว้ที่ตรงนี้ วัตถุประสงค์เราต้องการหยุดใจให้ได้ ใจที่แวบไปแวบมา คิดไปในเรื่องราวต่างๆ ออกนอกตัวเราไป ทำให้เรานะ ไม่เคยพบความสุขที่แท้จริงเลย ไม่มีความรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต จิตก็ไม่บริสุทธิ์ เราก็แสวงหาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เพราะมีสิ่งใหม่ๆมาให้เราดูเรื่อยๆ ให้ติดตามให้เพลิดเพลินไปเรื่อยๆ เราจึงเวียนตายเวียนเกิดกันนับภพนับชาติไปถ้วน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะไม่เกิดแล้วก็จะต้องเอาใจมาหยุดนิ่งๆอยู่ที่ตรงนี้ ตรงฐานที่เจ็ด หลักสำคัญยังอยู่ว่า ต้องฝึกใจให้หยุดให้นิ่งให้ได้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด นี่ต้องจำหลักตรงนี้เอาไว้ และหยุดเท่านั้นจึงจะเป็นตัวสำเร็จ ที่ จะทำให้เราเข้าถึง ปฐมมรรค ดวงธรรม ต่างๆกายในกายดังกล่าว ก็ตั้งหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง หยุดอย่างเดียวตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรภคนพระวิชาธรรมกายท่านสรุปเอาไว้อย่างนี้ ต้องจับหลักให้ได้นะลูกนะหยุดอย่างเดียว ทีนี้ใจจะหยุดตรงนี้ได้เนี่ย มันก็ต้องมีวิธีการ คือเราจะต้อง กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมา คือหาเรื่องหาหลัก ที่ยึดที่เกาะของใจเนี่ย ไม่ให้แวบไปที่อื่น คือแทนที่จะไปคิดเรื่องคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงาน ให้มาคิดถึงวัตถุอันเลิศอันบริสุทธิ์ หรือสัญลักษณ์ ที่แทนพระรัตนตรัย ก็มีดวงแก้วใสๆหรือพระแก้วใสๆที่เราคุ้นตาคุ้นใจ และก็เป็นตัวแทนของพระรัตนตรัย อย่างใดอย่างหนึ่ง ให้ มันนึกภายในอย่างสบาย สม่ำเสมอต่อเนื่อง พร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาว่า สัมมาอรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหัง ทุกครั้งที่เราภาวนาสัมมาอรหัง จะต้องไม่ลืมนึกถึงบริกรรมนิมิตดังกล่าว จะเป็นดวงใสๆหรือเพชรใสๆสักเม็ดหนึ่ง หรือพระใสๆสักองค์หนึ่ง เอาอย่างเดียว อย่างใดก็ได้ ได้ทำอย่างนี้เรื่อยไป ใหม่ๆมันก็ไม่ค่อยชัดเจน แต่เราก็ไม่ต้องไปเค้นภาพ เพื่อจะให้มันชัด ดังใจปรารถนา เพราะสิ่งที่ เรานึกถ้าเราไม่คุ้นมันก็ไม่ชัดเจน แต่วัตถุประสงค์ต้องการให้ใจมาอยู่ตรงนี้ เราก็นึก เท่าที่เรานึกได้อย่างสบายๆ ทำอย่างนี้นะลูกนะ แต่บางคนนะไม่ถนัดในการนึก พอนึกแล้วเนี่ย มันอดที่จะไปบังคับใจไปเค้นภาพไม่ได้ ทั้งๆที่รู้ว่าไม่ควรจะเค้นภาพ ทำให้เกิดอาการตึง ปวดกระบอกตาลูกตา หัวคิ้วหน้าผากเกร็งไปทั้งตัว นิ้วกระดกไหล่ยกท้องเกร็งอะไรอย่างนั้น คือถ้าให้นึกเป็นภาพแล้วก็รู้สึกจะเป็นอย่างนี้ ถ้าอย่างนี้ก็ไม่ต้องนึกเป็นภาพ คือวางใจนิ่งเฉยๆ ไว้ในกลางท้อง แล้วก็ภาวนาสัมมาอรหัง เรื่อยไปเลย ภาวนาไปจนกว่าใจเรานะไม่อยากจะภาวนาต่อไป อยากจะหยุดใจนิ่งเฉยๆ อย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าอย่างนี้เนี่ยบางคนก็ ไม่ถนัด อยากจะอยู่เฉยๆ โดยไม่ต้องนึกภาพ โดยไม่ต้องภาวนา แล้วก็มั่นใจว่าใจไม่ฟุ้ง หยุดนิ่งเฉยๆ ทำความรู้สึกในกลางท้อง อย่างนี้อย่างเดียวก็ได้อีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ สำรวจตรวจตาดูอัธยาศัยของเราเนี่ย ถนัดตรงไหนน้อมไปทางไหน เราก็เอาอย่างนั้น ทั้งสามวิธีการดังกล่าวนั่นแหละ มีวัตถุประสงค์ เพื่อใจ มาหยุดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด นี่คือวัตถุประสงค์ เพราะฉะนั้นเอาที่เท่าที่เราถนัด ทีนี้ก็มีข้อสังเกต ถ้าเราทำถูกหลักวิชา ใจมันจะนิ่ง มันจะโล่ง คือรู้สึกตัวไม่ทึบ มันรู้สึกโปร่ง กลวงกลวงภายใน หรือตัวพองๆขยาย แล้วก็รู้สึกพึงพอใจกับความรู้สึกชนิดนี้ อยากอยู่กับ ความรู้สึกชนิดนี้ไปนานๆ แม้ยังไม่เห็นอะไรก็ตาม แล้วก็รู้สึกเวลาหมดไปเร็วเหลือเกิน นี่ คือ สิ่งที่เราทำถูกหลักวิชาแล้ว แต่ข้อสังเกตนี้ต้องสังเกตตอนเราเลิกนั่งแล้ว จะไปสังเกตตอนระหว่างที่เรากำลัง ฝึกใจให้หยุดนิ่งกำลังทำความเพียร เนี่ยถ้าโล่งโปร่งเบาสบาย ตัวขยาย ตัวพองๆ ตัวยืดมึง ตัวย่อ ตัวยุบ หรือตัวหายไป อย่างนี้ถูกวิธี ถูกหลักวิชาในเบื้องต้นแล้ว ก็ให้นิ่งอย่างนั้นต่อไป บางคนนิ่งจนกระทั่งตัวหายเหมือนอยู่กลางอวกาศ เคว้งคว้าง ก็ไม่รู้ว่าจะเอาใจไว้ที่ไหน ถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้แล้วก็ ใจสบายอยู่ตรงไหนก็ อยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ต้องไปควานหาฐานที่เจ็ด ให้นิ่งนุ่มละมุนละไมกันต่อไป แต่ถ้าหากเราทำไม่ถูกหลักวิธีวิชาแล้วก็ ตัวมันจะทึบ ปวดกระบอกตาเกร็ง มันทึบมันแคบ ตื้อๆตันๆ ถึงไม่ฟุ้งแต่ก็ตื้อๆ อย่างนี้แสดงว่าเรายังปฏิบัติไม่ถูกหลักวิชา แล้วก็ปรับนิดหน่อยแค่นั้นเอง คือมันถูกมาแล้ว เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เราปรับแค่ เรา นิ่งเฉยๆวางเบาๆ อาจจะเผยอเปลือกตาขึ้นสักนิดหนึ่ง แล้วก็สอนตัวเองว่า เราอย่าไปมุ่งเน้นที่จะเห็นภาพเกินไป อย่าอยากได้ เกินไป อยากมี องค์พระดวงธรรมปรากฏ อยากเป็นธรรมกายเราไม่ต้องอยากได้ อยากมีอยากเป็น ทำเฉยๆสมัย ปรับใหม่ขยับเนื้อขยับตัวสักนิด แล้วก็เริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆ ก็ฝึกกันไปอย่างนี้ ปรับกันไปนะลูกนะ ฝึกไปปรับไป จนกว่าจะได้ ความรู้สึกโล่งโปร่งเบาสบาย ซึ่งมันมีอยู่แล้ว อารมณ์สบายก็มีอยู่แล้ว แสงสว่างภายในก็มีอยู่แล้ว ดวงธรรมกายภายในองค์พระ เรามีหมดแล้วในตัว แค่เราปรับวิธีนิ่งๆ เบาๆ สบาย ทำอย่างนี้ ถ้าเกิดมันฟุ้ง ฟุ้งก็ช่างมัน เราเผยอเปลือกตากันสักนิด แล้วก็เริ่มต้นใหม่ อย่าเอาตัวของเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นที่เขานั่งได้ผลดีเนี่ย ว่าเอ๊ะทำไม เขามาทีหลังเรา หรือมาพร้อมกับเราแต่เขาเห็นก่อนเรา บางคนเราไปชวนเขามาโดยซ้ำไป ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร แม้กับตัวเองก็ไม่ต้องเปรียบเทียบ เพราะบางวันเราก็นั่งดี บางวันมันก็นั่ง ดีไม่เท่าที่ควร เพราะว่าเราต้องทำมาหากิน ต้องพบปะผู้คนได้ต้องพูดต้องคุยต้องคิดอะไรต่างๆ สิ่งเหล่านั้นก็จะถูกสั่งสมเอาไว้ในใจเรา เหมือนใจเราเป็นเทปบันทึกสิ่งเหล่านี้ ถึงเวลามันก็ค่อยๆคลี่คลายออกมา ทางระบบความคิดบ้างภาพบ้างเสียงบ้าง แล้วก็ฝึกกันไปทุกวันนะลูกนะ ฝึกกันไปเรื่อยๆอย่าไปท้อ สิ่งที่เรากำลังทำเนี่ย มันเป็นงานที่แท้จริงของเรา เป็นภารกิจหลักของเราที่ เราเกิดกันมาแต่ละภพแต่ละชาติมาเป็นมนุษย์ เขาเรียกว่ากรณียกิจ กิจที่ต้องทำ เราไม่ทำได้ไหม ไม่ได้ ถ้าไม่ทำเราชีวิตเราก็จะ วนเวียนอยู่กับ ความเพลินในโลก ความโศกเศร้าซึมเซ็งเครียดเบื่อกลุ้มอะไรต่างๆเหล่านี้ ชีวิตก็จะเป็นอยู่อย่างนี้แหละ เดี๋ยวก็ ดี เดี๋ยวก็ไม่ดี ขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวขุ่นมัว เดี๋ยวอารมณ์ก็ ไม่ขุ่น แต่แจ่มใสจะไม่รู้จัก ความสุขก็จะไม่รู้จัก เราเราจะหาความสุขและความแจ่มใส จากที่ไหนไม่ได้นอกจากหยุดกับนิ่งเนี่ย เราจึงจำเป็นต้องทำ ไม่ว่าเราจะมีภารกิจเรื่องกังวลมากน้อยแค่ไหนก็ตาม จะเจ็บจะป่วยจะไข้เนี่ย มันไม่เป็นอุปสรรคทั้งนั้น จะเอามาเป็นข้ออ้างเงื่อนไขให้เรา ไม่ทำความเพียรฝึกใจหยุดนิ่งไม่ได้ เราต้องทำนะลูกนะเนี่ย เราทำเราก็ได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องการสอนให้เราเนี่ย ปฏิบัติ ตั้งแต่ภาคทฤษฎีมาถึงภาคปฏิบัติกระทั่งมีประสบการณ์ภายในที่เรียกว่าปฏิเวทะ ให้มีประสบการณ์ภายใน เพื่อมุ่งไปสู่จุดความเป็นตัวของตัวเอง คล้ายๆกับดวงอาทิตย์ดวงตะวัน ที่มีแสงสว่างในตัวเอง มีพลังงานมีอานุภาพ มีความร้อน คือเป็นอยู่ได้โดยตัวเอง ไม่ต้องไปอาศัยอย่างอื่นที่อื่น แม้อยู่ตัวคนเดียวเนี่ย ก็ มีความสุขได้ มีความเต็มเปี่ยมของชีวิตได้ ก็เรียกว่านิรามิสสุข คือความสุขที่ เราไม่ต้องไปอาศัยวัตถุภายนอก ไม่ต้องอาศัยคนสัตว์สิ่งของทรัพย์สินเงินทอง พวกพ้องอะไรต่างๆแม้อยู่คนเดียว ก็มีสุข ไม่เหงาไม่เศร้าไม่ซึมไม่เซ็ง มีแต่ความเบิกบาน อยู่ตลอดเวลา เหมือนดวงตะวันนั่นแหละ เป็นตัวของตัวเอง นั่นคือวัตถุประสงค์ หลักเลย ชีวิตที่ผ่านมากระทั่งบัดนี้เราไม่เป็นตัวของเราเองเลย เพราะ ถ้าทำให้จำไม่รู้เรามันไม่บริสุทธิ์ กิเลสอาสวะเข้ามาปนเป็นอยู่ มาหุ้มมาเคลือบมาเอิบอาบซึมซาบปนเป็นสวมซ้อนลอยใส่บังคับบัญชาเรา ทำให้เราไม่เป็นอิสระไม่เป็นตัวของตัวเอง เราจะอยู่ตามลำพังได้ยาก จะต้อง พึ่งพาคนโน้นคนนี้ก็ทั้งหมดเวลาของชีวิตไป เพราะฉะนั้นการเป็นตัวของตัวเองเนี่ยถือเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เป็นความปรารถนาของผู้รู้บัณฑิตนักปราชญ์ในการก่อน ดังนั้นเนี่ย ในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้า เมื่อท่านถ่ายทอดความรู้แล้วทั้งภาคทฤษฎีแล้ว ก็ให้ ภิกษุบ้างกุลบุตรกุลธิดาบ้าง ไปแสวงหาที่สงบสงัด ให้เกิดกายวิเวก จิตจะได้วิเวก อุปธิก็จะได้วิเวกคือ สิ่งที่ทำให้ใจเร่าร้อนมันก็จะสงบสงัดกันไป ปลีกตัวกันไปตาม ป่าเขาห้วยหนองคลองบึงถ้ำต้นโคนไม้ เรือนบ้างลอมฟางอะไรต่างๆเหล่านั้น เมื่อให้ทฤษฎีแล้วก็ไปปฏิบัติเองเพื่อหาประสบการณ์ภายใน ไปสู่ภาวะที่ หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะและก็เป็นตัวของตัวเอง เป็นอิสระ นั่นคือวัตถุประสงค์ กายที่หลุดพ้นแล้วเนี่ย คือกายธรรมอรหัตผลที่มีอยู่ภายในตัวของเรา หลุดพ้นและกายนั้นเราเป็นอิสระ ส่วนกายอื่นเนี่ยยังไม่เป็นอิสระอย่างแท้จริง แม้จะเป็นพระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาบัน เรื่อยมาก็ตาม แต่ครึ่งทางก็โคตรภูบุคคล แต่ต่ำกว่านั้นลงมาก็ไม่เป็นอิสระอะไรเลย เพราะนั้นต้องการเป็นตัวของตัวเอง ขจัดสิ่งที่เป็นมลทินของใจ ให้ ธาตุธรรมจำคือรู้เราสะอาดเป็นธาตุล้วนๆธรรมล้วนๆบริสุทธิ์ล้วนๆที่เขาเรียกว่าวิราคธาตุวิราคธรรม ถ้ามีลักษณะกายได้อย่างนี้ ก็จะไปอยู่ ในหมู่ผู้พ้นแล้วคือในอายตนะนิพพาน ซึ่ง ท่านจะเป็นอยู่ในตัวของตัวเองตลอดเวลา ไม่ยืนไม่เดินไม่นอนไม่ต้องทำกิจแบบมนุษย์ ที่จะต้องทำมาหากินรับประทานอาหารขับถ่าย ง่วงก็ต้องนอนหิวก็ต้องกินร้อนต้องอาบน้ำเป็นต้น แต่ท่านเป็นอยู่ด้วยตัวของตัวเองได้เป็นอิสระแล้ว นี่คือวัตถุประสงค์ เพื่อให้เป็นตัวของตัวเอง ซึ่งสภาพอย่างนี้ได้ถ้าใครเป็นอิสระ จากกิเลสอาสวะอย่างนี้ได้แล้วก็จะมีสุข แล้วก็ ชีวิตก็จะเป็นนิรันดรเป็นนิจจังสุขขังอัตตา เรามีบุญ เรามาอยู่ณตรงนี้แล้วเพราะเกิดในร่มเงาพระศาสนา รู้วิธีการปฏิบัติรู้หลักวิชาแล้ว เหลืออย่างเดียวว่า ทำความเพียรให้ต่อเนื่อง แล้วก็ หยุดใจนิ่งนิ่งนุ่มนุ่มเบาเบา สบายสบายของเราไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะสมหวัง เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็หยุดใจไปเลือกเอาวิธีการในวิธีหนึ่ง จะนึกนิมิตประกอบภาวนา หรือจะนึกนิมิตเฉยๆไม่ประกอบภาวนา หรือภาวนาเฉยๆไม่นึกนิมิต หรือไม่เอาทั้งสองอย่างหยุดอย่างเดียว อย่างใดอย่างหนึ่งได้ทั้งสิ้นนะลูกนะ เช้านี้อากาศกำลังสดชื่น เหมาะสมสำหรับลูกผู้มีบุญทุกคน จะได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ก็ให้ต่างคนต่างประกอบความเพียรกันไป ตามหลักวิชา ง่ายๆสบายๆ ผ่อนคลาย หยุดนิ่งอยู่ภายใน ให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะลูกนะ